โรงเรียนบ้านทุ่งศักดิ์ยินดีต้อนรับคณะธรรมนิเทศ เพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจ โรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านทุ่งศักดิ์ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลลมสัก อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน 3 หมู่บ้าน 1. บ้านทุ่งศักดิ์ 2. บ้านอาทิ 3. บ้านกระเจา ในปีการศึกษา 2565 นี้ โรงเรียนบ้านทุ่งศักดิ์มีบุคลากรทั้งสิ้น 10 คน จำนวนนักเรียน 99 คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการเนตรฤดี มากนวล ด้านบริบทของสถานศึกษาและชุมชน โรงเรียนบ้านทุ่งศักดิ์มีการจัดทำป้ายโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง มีการจัดแหล่งการเรียนรู้ โรงเรียนศีล 5 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านทุ่งศักดิ์ยังมีพื้นที่ภายในสถานศึกษาโดยรอบ สะอาด ปลอดภัย น่าอยู่ น่าอาศัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านบุคคล บุคลากรในโรงเรียนบ้านทุ่งศักดิ์ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศีล 5 ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น และโรงเรียนยังได้มีการจัดกิจกรรม ยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลตัวอย่าง อย่างเช่น การมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแม่ดีเด่น โรงเรียนและชุมชนมีการรวมกลุ่มเพื่อส่งเสริม เสริมสร้างความปรองดอง สมานฉันท์ อยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีการรวมกลุ่ม ส่งเสริมอาชีพ สร้างผลิตภัณฑ์ภายในสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านทุ่งศักดิ์มีการบริหารจัดการแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมรณรงค์แต่งกายด้วยผ้าไทยพื้นบ้าน หรือผ้าไทยท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทย มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันพระ หรือทุกเดือน หรือตามโอกาสอันสมควร มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อรณรงค์ปลูกฝัง ลด ละ เลิก ปลอดจากอบายมุข และโรงเรียนยังมีการนำภัตตาหารไปถวายพระอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง หรือทุกวันพระ มีมัคทายกน้อยมาปฏิบัติหน้าที่ หรือเรียนรู้และเป็นผู้นำทางศาสนพิธี ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านทุ่งศักดิ์มีการขับเคลื่อนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน และปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนบ้านทุ่งศักดิ์ของเรามีการจัดป้ายประชาสัมพันธ์ เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียนด้วย โรงเรียนบ้านทุ่งศักดิ์ขอขอบพระคุณคณะธรรมนิเทศที่เข้ามาเยี่ยมชมและให้กำลังใจ คณะครู นักเรียน บุคลากรโรงเรียนบ้านทุ่งศักดิ์ในวันนี้ ขอขอบคุณค่ะ